สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีกุมในช่วงต้นเดือนตุลาคมนะคะ ก็ท่านใดที่เกิดราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมก็ลองเข้ามาเช็คดวงได้นะคะ ว่าดวงของคุณนั้นจะเป็นเช่นไรนะคะ ก็ชาวราศีกุมนะคะ ก็ต้องบอกว่าในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณนั้นนะคะ จะแสวงหาความมั่นคงความมั่นคงนะคะ หรือเป็นช่วงที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะให้กับตนเองนะคะ ชาวราศีกุมเนี่ยดวงยังบอกอีกว่า เป็นช่วงที่คุณนะคะมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ หรือมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภผลบางอย่างเกี่ยวกับหลักทรัพย์ มีโชคมีลาภผลเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย รวมไปถึงมีโอกาสได้บ้านได้รถนะคะ หรือได้สำนักงานใหม่เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ไม่เช่นนั้นจะแปลว่าชาวราศีกุมเป็นช่วงที่คุณนั้นจะขยันทำงานมากขึ้น ขยันในการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะเอาใจไปโฟกัสในเรื่องของ การทำมาหากินนะคะ เป็นช่วงที่จะแสวงหาความมั่นคงให้กับชีวิตของตนเองนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าชาวราศีกุมคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะจาก เพศตรงข้ามนะคะ ดวงเนี่ยจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาช่วยเหลือทางการเงินแบบลับๆนะคะ แล้วก็การเงินมีโอกาสที่คุณจะได้เงินมาแบบกระทันหัน ได้เงินแบบไม่ได้ทันตั้งตัว ได้เงินมาแบบไม่คาดคิด หรือได้เงินมาแบบที่คิดว่ามันไม่น่าจะได้ แต่มันกลับได้เงินนะคะ มันจะมีช่องทางในเรื่องของการได้เงินมาโดยที่คุณไม่ได้คาดคิดว่ามันจะได้นะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าเรื่องเงิน นะคะมีโอกาสได้เงินมาแบบไม่ถูกต้องตามคันนองคองธรรม รวมถึงจะมีคนให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ทางการเงินแบบลับๆอยู่เบื้องหลังไม่เปิดเผยด้วยเช่นกันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่า ชาวราศีกุมเนี่ยนะคะ ก็ถ้าพูดในเรื่องของ รายจ่ายต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสเสียเงินไปกับการดูแลรักษาสุขภาพของตนเองนะคะ เกิดขึ้น หรือการเงินบางอย่างเนี่ยนะคะ รายจ่ายบางอย่างเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นแบบ ไม่ทันตั้งตัวด้วยเช่นกัน มีรายจ่ายแบบปุบปับฉับพลันด้วยเช่นกัน มีรายจ่ายแบบไม่คาดคิดเข้ามาให้ต้องจ่ายอย่างนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงเรื่องเงินเนี่ย การเงินเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะ มีคนแนะนำหรือคุณมีโอกาสที่จะมีเพื่อนมีญาติพี่น้องบางคนเนี่ยนะคะ เขาแนะนำช่องทางในเรื่องของรายรับมาให้กับคุณนะคะ แนะนำช่องทางทำมาหากินบางอย่างมาให้กับคุณนะคะ หรือจะแปลอีกอย่างหนึ่งว่า ในเรื่องของการเงินเนี่ยมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆหรือมีโอกาสดีๆเข้ามาเกิดขึ้นนะคะท่านใดที่มีปัญหาทางการเงินต้องบอกว่าจะมีเงินผ่านเข้ามือมาจะได้รับการช่วยเหลืออุปถัมภ์จะมีคนหยิบยื่นในเรื่องของการเงินให้ด้วยเช่นกันแล้วก็มีโอกาสที่จะได้ช่องทางในเรื่องของการเงินเข้ามาแบบแปลกๆด้วยนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของงานนะคะดาวการงานของชาวราศีกุมในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ก็เป็นช่วงที่คุณเนี่ย มีโอกาสดีๆทางการงานคุณจะได้รับโอกาสที่ดีมีความ โชคดีบางอย่างในงานที่คุณทำอยู่นะคะแล้วก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานเกิดขึ้นที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะคะหรือจะแปลว่างานของคุณจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศ นะคะแล้วก็งานของคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้านะคะมีความเติบโตมากขึ้นหรืองานบางอย่างที่คุณทำมีโอกาสที่จะขยับขยายงานแตกแขนงงานแตกหน่อเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ งานมากงานหนักงานหลากหลายหน้ามีความรับผิดชอบหลากหลายอย่างทำงานหลากหลายหน้าที่มากๆเป็นในลักษณะนี้ก็ได้สำหรับชาวราศีกุมนะคะแล้วก็เรื่องงานทำอะไรจะมีเครดิตมีชื่อเสียงมีคนรู้จักมากขึ้นจากผลงานของคุณนะคะดวงยังบอกอีกว่าเรื่องงานเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะมีการบุกเบิกหรือริเริ่มอะไรใหม่ๆทางการงานคุณจะมีหัวคิดมีไอเดียสร้างสรรค์มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆในกิจกรรมทางการงานที่ทำอยู่มีโอกาสคิดค้น ว่าคิดค้นในสิ่งแปลกๆใหม่ๆทางการงานเกิดขึ้นได้เช่นคิดค้นในเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆในเรื่องของงานนะคะหรือมีไอเดียมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างให้คุณได้หยิบจับให้คุณได้ทำนะคะหรือท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะ หาเขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะทดลองอะไรใหม่ๆโดยความถนัดโดยความชอบของตนเองมีโอกาสเกิดงานใหม่ในลักษณะที่ว่าเกิดจากความชอบความถนัดนะคะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของงานเนี่ยนะคะก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องให้เปลี่ยนแปลงทางการงานด้วยเช่นกันมีการ ปรับเปลี่ยนปรับปรุงโครงสร้างอะไรบางอย่างทางการงานเกิดขึ้นแต่ว่าถ้ามันเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิมนะคะมีโอกาสเติบโตก้าวหน้าในสายงานที่ทำแล้วก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของ สุขภาพเนี่ยนะคะก็ต้องระวังเกี่ยวกับระบบน้ำในหูไม่เท่ากันฝีหนองน้ำเหลืองนะคะแล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าชาวราศีกุมนะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักของคนโสดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ชาวราศีกุมคุณมีโอกาสเจอคนที่เป็นม่าย เจอคนที่ผ่านการแต่งงานหรือหย่าร้างมาแล้วนะคะคนโสดก็มีโอกาสเจอพ่อม่ายแม่ม่ายชาวต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรม คือเข้ามาให้พูดคุยนะคะหรือมีคนเข้ามาให้พูดคุยเข้ามาให้รู้จักนะคะแล้วก็มีโอกาสเจอคนในโลกโซเชียลโลกออนไลน์เจอรักออนไลน์รักแบบคุยกันผ่านทางเฟซทางไลน์แบบไม่ได้เจอ ตัวกันเป็นตัวต่อตัวไม่ได้เจอตัวตนกันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะมีโอกาสเจอรักแบบ ออนไลน์รักทางไกลนะคะต่างชาติต่างภาษานะคะคนโสดเนี่ยดวงยังบอกอีกว่า เป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะคะ ต้องระวังนะในเรื่องของความรักมีโอกาสที่ไปคุยกับคนที่เขามีเจ้าของด้วยเช่นกันนะคะหรือเป็นช่วงที่ถ้าคุณคบหากับใครเนี่ยนะคะ คนโสดเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีโอกาสตกเป็นชู้เขานะเป็นเมียน้อยเป็นผัวน้อยเขานะคะด้วยเช่นกันนะคะเป็นมือที่3เขาอะไรอย่างนี้ด้วยเช่นกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดเนี่ยที่ทางความรักเนี่ยมันก็ยังไม่แน่นอนยังไม่มั่นคงยังไม่เจอคนที่จริงใจถาวรจริงๆนะคะก็ต้องดูกันไปหรือว่าต้องเป็นไม่ได้ก็เอาใจไปโฟกัสในด้านอื่นจะดีที่สุดนะในเรื่องของทิศทางความรักก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะที่จะเจอรักจริงใจนะคะต่อมาคนมีคู่ต้องบอกว่า ความรักคนมีคู่เนี่ยก็เป็นช่วงที่คุณนะคะคุณกับคู่เนี่ย จะมีการทำ กิจกรรมบางอย่าง เพิ่มขึ้นนะคะมีกิจกรรมใหม่ๆให้ทำร่วมกันหรือเป็นช่วงที่มีโอกาสที่จะพูดคุยกันมากขึ้นกว่าเดิม นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คุณกับคู่เนี่ยระวังคู่จะเจ็บป่วยด้วยนะคะมีโอกาสที่คู่เจ็บป่วยเกิดขึ้นต้องดูแลสุขภาพของคนรักให้ดีนะคะแล้วก็มีโอกาสที่คุณกับคู่จะได้เดินทางไกลนะคะเดินทางไกลร่วมกันมีเหตุให้ต้องเดินทางกระทันหันอย่างนี้ก็ได้หรือไม่เช่นนั้นจะแปลว่าคุณกับ คู่ไหนที่อยู่ไกลกันเนี่ย มันมีโอกาสที่จะ ความห่างไกลเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไกลกันออกไปมากขึ้น นะคะในลักษณะนี้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่แล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยก็ถือว่ายังแนบแน่นแน่นแฟ้นแต่คนไหนที่มีคู่แล้วอยู่ไกลกันอ่ะมันมีโอกาสที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันดีแต่ว่าในเรื่องของระยะทางมีโอกาสที่จะไกลกันมากกว่าเดิมเป็นไปในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน นะคะก็ทิศทางความรักก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมีความหวาดระแวงกันเกิดขึ้นมีเรื่องให้อึดอัดใจในความรักนะคะหรือมันกลัวคนรักมีคนอื่นกลัวคนรักนอกใจจะเป็นในลักษณะนี้นะในทิศทางความรักนะคะ ก็หลักๆแล้วตามดวงชะตาของชาวราศีกุมก็มีเพียงเท่านี้นะคะก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะคะวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ